การ์ตูน Lovely Sakura เรื่องสั้นตอนเดียวจบ ตอนแม่ฉันมีแฟนเยอะ แม่ฉันขายก๋วยเตี๋ยวโถส้วม เมื่อเลือกชื่อเรื่องไม่ถูกนะคะ ก็เอามาทั้งสองชื่อไปเลยค่ะ อาจจะคิดว่านี่เป็นแนวตลกที่จริงแอบดราม่าด้วยนะ สาวใหญ่เจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวพิสดารร้านนี้คือแม่ของฉันค่ะ เธอชื่อสบาย
แหมคุณสบายครับ วันนี้ก็สวยเหมือนเดิมเลยนะ
แม่ฉันน่ะเป็นแม่ม่ายค่ะ คุณพ่อเสียชีวิตไปแล้ว คุณจะตกใจเรื่องไหนก่อนดีคะ ระหว่างก๋วยเตี๋ยวโถส้วมกับการที่แม่ฉันมีกิ๊กหนุ่มๆเยอะขนาดนี้ ที่สำคัญพวกเขาไม่ตีกันด้วยค่ะ เพราะว่ามันเป็นความสัมพันธ์แบบยุค 5G ที่ไม่ผูกมัดอะไรกัน เนื่องจากคุณพ่อเป็นผู้ชายที่ดีมาก จนเธอคิดว่าเธอไม่น่าจะหาสามีที่แสนประเสริฐแบบนั้นได้อีกแล้ว เธอก็เลยใช้ชีวิตแบบนี้ นี่คุณแม่เป็นอะไรหรือเปล่านะ เห็นเข้าไปในห้องน้ำตั้งนานสองนานแล้ว ทำยังไงดีเนี่ย ใครเป็นพ่อเด็กก็ไม่รู้ ถ้าคุณพ่อรู้เข้า มีหวังเราโดนเฆี่ยนแง่แง่ ตายจริง ไมมิน นี่ลูกได้ยินหมดแล้วใช่ไหม ไมมิน แม่ขอร้องนะลูก ลูกอย่าบอกคุณตานะ แต่ว่าหนูกำลังจะมีน้อง บอกไม่ได้ลูก คุณตาเขาดุจะตาย เขาไม่เอาแม่ไว้แน่ นะลูกนะ เดี๋ยวเรื่องเด็กคนนี้แม่จัดการหาคนเลี้ยงเอง ด้วยความที่ฉันดันไปเห็นใจคุณแม่ ก็เลยตกลงรักษาความลับนี้ไว้ให้
ป้ากลับบ้านยายหนูนิชาของตา ดูสิ แม่เรานี่ก็อะไร เหลวไหลใหญ่แล้ว ลูกเต้าไม่สนใจ
ช่วงนี้คุณแม่สุขภาพไม่ค่อยดีนะคะคุณตา คุณตาจะเรียกฉันด้วยชื่อจริง ใช่ค่ะ มันไม่ดีเลยที่ฉันโกหกไป1 ปีต่อมา ตอนนี้คุณแม่ได้คนเลี้ยงดูน้องแล้วค่ะ ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันว่าครอบครัวนั้นเป็นใคร รู้แต่เพียงว่าน้องเป็นผู้หญิง
ยายหนูนิชา นี่พ่อพีพีรพัฒน์เป็นหลานชายของเพื่อนตาเอง ตาอยากให้หนูกับเขามั่นหมายกันเอาไว้
ไม่ต้องแปลกใจ แม่ฉันกับคุณพ่อก็รู้จักกันแบบนี้ล่ะค่ะ แต่ที่น่าหนักใจน่ะก็คือหมีภู น้องสาวของพี่พีนี่สิ เขาดูไม่ชอบฉันเลย หลายปีผ่านไป พวกเราเติบโต ทีแรกคุณแม่จะให้คนมาเซ้งก๋วยเตี๋ยวร้านนี้ แต่ฉันขอเอาไว้ คำถามที่เจอบ่อยของร้านนี้ก็คือ โถส้วมพวกนี้ของใหม่หรือเปล่า ก็ที่ยังขายเนี่ย แอบหวังว่าน้องจะมาที่ร้านนี้สักวันนึงนะคะ ยังไงพี่พีก็อย่าเพิ่งไปบอกใครนะคะ เรื่องน้องสาวลับๆของมิ้น แล้วก็ขอบคุณด้วยที่มาช่วยมิ้นทุกวันเลย
หืม โบราณว่าไว้ ดูนางให้ดูแม่ ความหลังของแม่แก เป็นแบบนี้นี่เอง คิดไม่ผิดเลย ที่ฉันแอบมาซุ่มดูแก คนอย่างแกมันไม่จริงใจกับพี่ชายฉัน
ซิน ขอบคุณนะที่มา พี่อยากเจอเธอมาตลอดเลย รู้ไหม
พี่พี พี่ฟังภูเถอะ ภูพูดความจริง
หมีภูเขาอาจจะเป็นเพื่อนหรือรุ่นน้องที่โรงเรียนก็ได้ ดูให้ดีๆก่อน
ไม่ใช่ค่ะ ภูดูแล้ว มาถึงขนาดนี้พี่ยังเข้าข้างกันอีก อย่าคิดว่าภูไม่รู้นะ ว่าแม่เขาเคยไปสัมสอนมาก่อน จะว่าเป็นน้อง ไม่ใช่หรอกค่ะ เพราะว่านั่นคือเด็กผู้ชาย
นี่ภูรู้เรื่องน้องสาวของมิ้นด้วยงั้นเหรอ ปัจจุบันแม่ฉันไม่ไหวกับการขายก๋วยเตี๋ยวแล้ว เธอก็เลยมาเป็นแม่บ้านที่โฮเทลเชอรี่ ซิน เอาไว้มาด้วยกันอีกนะ ในตอนนั้นฉันไม่รู้ตัวเลยค่ะ ว่าทั้งสองคนนั้นเขาแอบซุ่มดูอยู่
เป็นยังไงล่ะคะพี่พี งามหน้าไหม ดูสิ จับได้คาหนังคาเขาขนาดนี้
หมีภูอย่าเพิ่งคิดแบบนี้เลย คุณน้าสบายแกก็ทำงานอยู่ในนี้
พี่พีนะพี่พี ภูไม่ยอมปล่อยผ่านเรื่องนี้หรอกค่ะ เคยได้ยินไหมคะ ดูนางให้ดูแม่ อยากรู้จังว่าถ้าคุณตาของยายนี่รู้เข้าจะว่ายังไง ภูขอเดาเลยนะ หมู่นี้ยายนั่น ไม่ยอมให้พี่ไปช่วยงานที่ร้านใช่ไหมคะ
ไม่มิ้น เดี๋ยวเย็นนี้พี่อยู่ช่วย ไม่เป็นไรค่ะพี่พี หมู่นี้พี่พีมีติวไม่ใช่หรอ แต่ว่าพี่ ไม่เป็นไรจริงๆค่ะ ไม่เป็นไรนะซิน เรื่องของเราน่ะ พี่ไม่ได้บอกใคร
ขอบคุณนะ พี่ไมมิน เห็นไหมคะคุณตา ว่าหนูไม่ได้โกหก ทีนี้คุณตาก็ช่วยถอนหมั้นหลานสาวกับพี่ชายหนูสักที
นี่มันอะไรกันยายสบาย แกรู้เห็นด้วยงั้นเหรอ
คุณพ่อคะ เรื่องนี้มันไม่ใช่อย่างที่คุณพ่อคิด
แล้วมันเป็นยังไง งั้นแกก็อธิบายมาสิ แต่ถ้าแกอธิบายไม่ได้ มันก็เป็นอย่างที่ฉันคิดนั่นแหละ
ความจริงก็คือ
ซิน เดี๋ยวก่อน ถ้าซินพูด ทางบ้านซินเขาอาจจะ
แล้วพวกเขาก็คงรับไม่ได้แน่ แต่ที่นี่เป็น safe zone ของซิน ซินจะให้คนที่นี่ต้องเดือดร้อนเพราะซินไม่ได้
ไม่ แม่จะพูดเอง เป็นความผิดแม่เอง คุณพ่อคะ หนูน่ะ เคยตั้งท้อง แล้วไม่ได้บอกคุณพ่อ
เดี๋ยวนะ นี่มันเรื่องบ้าอะไรกัน
หรือว่าเด็กผู้ชายคนนี้ที่จริงเขา
คุณตาคะ ที่จริงซินเป็นผู้หญิง แต่ว่าซินชอบแต่งชาย
ยายสบาย เรื่องใหญ่ขนาดนี้ นี่แกปิดบังพ่อได้ยังไง หลานทั้งสองคนน่ะ หลบไปเลยนะ
คุณตาคะ เรื่องมันก็นานมากแล้ว อย่าลงโทษคุณแม่เลย ไม่ใช่เพราะความผิดพลาดในครั้งนั้นหรอคะ ที่ทำให้วันนี้หนูได้มีพี่น้องเหมือนคนอื่นๆ
ซินดี้ดีใจมากเลยนะ ที่ตามหาพี่จนเจอน่ะ ต้องขอบคุณร้านก๋วยเตี๋ยวโถส้วมร้านนี้เลย
ซินดี้ หนูไม่ต้องกังวลนะ ถ้าสิ่งที่หนูเป็นทางบ้านที่รับเลี้ยงเขารับไม่ได้ ก็กลับมาอยู่กับแม่
มันต้องไม่ใช่แบบนี้สิ กลายเป็นฉากพี่น้องที่พลัดพรากกลับมาเจอกัน
ยายภู เราน่ะ เลิกอคติได้แล้ว เรื่องนี้ดราม่าค่ะ แต่ว่าดราม่าแบบอบอุ่นนะ พี่ก็เลยเอาไว้ในช่องนี้ ใครอยาก support และเป็นกำลังใจ 1 ไลค์ 1 แชร์ให้กันเลยค่ะ ส่วน FC ใหม่ดูแล้วชอบหรือเปล่า ถ้าไม่อยากพลาดคลิปถัดไป Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนเลยค่ะ แล้วเจอกันใหม่ บ๊ายบาย